โอเคครับกลับสวัสดีผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw แปด ไทยทุกคนเดี๋ยววันนี้เอาทุนมา ห้าพัน บาทเดี๋ยวเราไปลอง Space Gaming บ้างดีกว่าทุกคนอ่ะไปครับผมมาเป็นเกมนี้แล้วกันทุกคน King Pharo ครับผมทุน ห้าพัน บาทนะฮะเดี๋ยวเราใส่ bet ละแปดสิบนะทุกคนสำหรับเกมนี้ feature ไม่ยากทุกคนก็คือช่องสองกับช่องสี่นะครับขอให้เป็น Y สองช่องแค่นั้นเองนะครับมันก็จะได้ feature แล้วอ่ะลองดูเกมนี้ผมไม่มั่นใจว่าเคยเล่นหรือยังนะแต่รู้ feature อยู่ว่าเป็นยังไงนะอ่ะรอดูแล้วกันนะผมว่าจะเป็นยังไงน่าจะเคยเล่นแล้วแต่ไม่แตกน่าจะไม่แตกทุกคนเอ้ามาแล้วนี่เอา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 มาไวได้ปะเนี่ยมันได้ดิเออเรียบร้อยทุกคนสามเปิด <laughs> สามเปิด feature มาคลิปไวปะเนี่ยแต่ได้ห้ารอบเองว่ะน้อยจัดอ่ะลองดูครับผมในเมื่อมันมาแล้ว bet ละแปดสิบด้วยนะอ่าเปิดแรกได้ตัว A แล้วผมได้เท่าไหร่เนี่ยได้หมาตัว A นิดหน่อยโอ้ยก็ไม่แย่ครับสี่ร้อยห้าสิบหกบาทลูกตาไม่ได้ได้ตัว Q ครับผมตัว Q ได้อยู่มี scatter ให้ด้วยน่าจะแพงอยู่ครับผมได้ไปทั้งหมดพันหนึ่งแล้วมีอีกไหมเนี่ยยังไม่สุดนะผมว่านะมันน่าจะได้มากกว่านี้ว่ะ feature ชนะมันไม่มีลูกตาตรงกลางไม่งั้นได้เยอะทุกคนอ่ะรอบสุดท้ายอึ๊บไม่มีอะไรเลยเกลือจัดนะครับแต่ก็กำไรอยู่แล้วปะวะเนี่ยผมพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่อย่างไวกำไรนะครับแต่เราต้องไปกันต่อนะครับเพิ่งจะมานะครับจบอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนไปต่อไปต่อเผื่อจะมาอีกนะครับอีกสักเปิดนะลูกขออีกสักเปิดนะอ่ะกำไรไม่นานนะผมเล่นอย่างนี้หมดแน่นอน <laughs> กำไรแป๊บๆไปแล้วผมเหลืออยู่ห้ากำไรอยู่ห้าร้อยประมาณนี้ขออีกสักที feature บทมันจะมาง่ายก็มาง่ายเลยเนาะอ่ะเหลืออยู่ ห้าพันสองร้อย ทุกคนขอไว้แค่สองช่องตรงนั้นแค่นั้นเองครับผมอะไรก็ได้อ่ะก็ฝากเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนี่นึกว่าจะมาอีกก็รบกวนกดให้ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดูกันนะทุกคนนะเอออ่ะเหลืออยู่ สี่พันแปดร้อย ทุกคนเนี่ยมันจะมายากแล้วล่ะแต่ลูกกระตาแพงอยู่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับแพงจริงนะลูกกระตานี้อ่ะอ่ะไปกันต่อไม่มีอะไรมากทุกคน feature มันง่ายๆนะผมมันไม่ได้ยากนะสำหรับ scatter มันไม่มีอะไรนะทุกคนนะครับเราลุ้นแต่ไอตัว Y นะครับช่องสองกับช่องสี่แค่นั้นเองนะครับสองตัวนี้แค่นั้นเองแต่ว่ามันจะมาแบบโคตรยากอะดินะครับผมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเมื่อกี้คือโชคดีนะครับแต่ตอนนี้ก็ขาดทุนแล้วนะทุกคนเอาจริงมันได้มันต้องได้เยอะกว่าเมื่อกี้เว้ยที่เราได้นะครับมันน่าจะได้ตัวอื่นที่มันเชื่อมไปถึงช่องสี่บ้างนะมันมันไม่ได้อะนะได้แต่พวกตัวอักษรนะมันเลยไม่แพงสักเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะเหลืออยู่ สี่พันสองร้อย ครับทุกคนเริ่มขาดทุนแล้วเบ็ดละแปดสิบเรา Space Gaming มาจริงหรือเปล่าดิช่วงนี้ไม่รู้นะผมลองดูแล้วกัน อ่ะเหลืออยู่ สามพันห้าร้อย ครับผมไปอย่างไว งั้นเดี๋ยวขอลอง auto หน่อยแล้วกันนะฮะขอลอง auto นิดนึง เอ้ยโอ้โหเลยไปเฉยเลยไม่งั้นได้เนี่ย อ่ะ auto จะ auto โว้ย เอาสัก ยี่สิบห้ารอบไปกัน bet ละแปดสิบเดี๋ยวเราปล่อยกันยาวๆทุกคนไปครับผม โอเคครับผ่านไปแล้วยี่สิบห้ารอบเหลืออยู่ สองพันห้าร้อย ทุกคน เหนื่อยจัดๆเลย อ่ะไปต่อครับผมกดรัวเลยด้วยกันนะเผื่อมันจะมา แบบไอ้ Magical Lamp นะทุกคน Magical Lamp ในเวลากดรัวแม่งมาบ่อยจัดนะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่เทอร์โบแล้วกดรัวๆแม่งเลยครับผมลองดู เหลืออยู่พันเจ็ดนะ จะมาหรือเปล่าสิประเด็น เนี่ยมาตัวเดียวบ่อยมากทุกคนนี่ไงสองตัวเรียบร้อยมาแล้ว อ่ะรอบนี้ได้หรือเสียก็พอแล้วกันทุกคนนะครับกำไรช่างมันนะครับถ้าเราเล่นจนหมดตูดก็หมดสิครับผมนะ อ่ะเทอร์โบปิดก่อนเอ้ยเปิดปิดก่อนเออ ได้ตัว scatter กับไม้กางเขนเท่าไหร่เอ่ยสองร้อยเก้าสิบหก ตัว A ห้าใบเหมือนอยู่ปะ ได้แค่สี่ใบทุกคน เท่าไหร่ ไม่แย่อุ้ยพันหนึ่งเลย ตัว A นี่ก็แพงนะทุกคนนะตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นตัว A แล้วกันนะมันเป็นอะไรไม่รู้ช่างมัน ฮึบ ลูกกระตาช่องแรกไม่มีทุกคนไม่งั้นได้แล้วนะ ลูกกระตานี่ห้ามเหมือนอย่างแพงทุกคน ได้มาทั้งหมดพันสามแล้วแต่ว่าก็เท่านั้นทุกคนรอบสุดท้ายแล้วนะฮะ กำไรนิดหน่อยทุกคนไม่เยอะ อ่ะ พันเก้าร้อยสี่สิบไม่มีกำไรนี่หว่า <laughs> เหลือจนจะหมดตูดแล้วนี่หว่านะครับ ตอนนี้ผ่านมาทั้งหมดเจ็ดนาทีนะครับก็ขาดทุนไป สองพัน อยู่อ่ะต่ออีกหน่อยแล้วกัน ไหนลองสายรัวครับผมสายรัวมาจริงหรือเปล่าลองดู ผมเหลือไว้ต่อทุนดีกว่ามั้งอย่างนี้นะฮะ เอาสักสองพันแล้วกันเหลือเหลือสองพันแล้วเราเลิกนะครับ ไม่ไหวแล้วถ้าโดนจนหมดทุกคลิปไม่ไหวนะ อ่ะโอ้ยโหเกินสองแล้วอ่ะเหลือสักพันห้าก็ได้ปะ เอาไว้ต่อทุนกันต่อไปนะครับ เผื่อได้อะดิ อ่ะเท่าไหร่เท่านั้นทุกคนเสีย เสียก็ช่างมันแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ โดนดีครับผม ห้าพัน เหลือ พันห้าร้อย นะครับ King Pharo ค่าย Space Gaming เล่นกูแล้วนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยยิ่งดีครับผมไว้เจอกัน See you.